สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าซอสดี ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ไทย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางครับมาหาปู่สายตัดพี่น้อง งานบุญนะครับเพิ่งจบนะครับงานบุญเพิ่งเสร็จนะครับเพิ่งแล้วพี่น้อง วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับผม พามารับชมตรงวัดครับ ตามฉายานะครับ แปดหนึ่ง ปู่วงให้ตรงๆชุดบน บนวิ่งหนึ่งนะครับ ตัดตัวไหนออกตัวนั้น วงเด่นให้แหละครับผมต่อผู้ว่าตัด แปดหนึ่ง มา แปดหนึ่ง ตรงๆท่านผู้ชม นะครับปู่สายตัด <laughs> ตัดตัวไหนออกตัวนั้นเป็นทั้งตัวเด่นนี่พี่น้อง นะครับ งานบุญเรียบร้อยแล้วพ่อ
เอาแล้วครับแล้วครับ
เรียบร้อยนะครับเนาะ
เคลียร์เงินกันเรียบร้อยแล้วค่าใช้จ่าย
<laughs> ค่าใช้จ่าย
ครับ
โอ้นะครับเมื่อนั้น
ค่าหมอลำค่าหยัง
เมื่อนั้นผ่านมาอยู่ครับผมผมมาจะมาสอยดาว รถจอดเต็ม <laughs>
กันมากันเนื่องว่าจะเตรียมตัวสั่งซุ้มประตูบัดนี้
นี่ครับท่านผู้ชมนะครับสาธุบุญกับ เอฟ ซี ได้ร่วมนะครับได้ร่วมทำบุญซุ้มประตูนี่บ่ครับไม่นี่บ่ครับผม
ครับประตูโค้งครับแม่นเมื่อไรครับใหม่
อ่าประตูประตูโค้งนาวัดเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับปู่จะ สร้างซุ้มประตูนะครับกับมี เอฟ ซี เพิ่มร่วมร่วมทำบุญน้ำปูมาแล้วนะครับผมนี่ครับนี่ครับเสร็จงานเนี่ยงานบุญนี่แหละครับผม
วันที่ยี่สิบสามเมษาครับที่ฮอดเดือนนี้แหละครับ
ยี่สิบสามจะขึ้นมาครับผม
ครับที่ขึ้นเสาอีกเสาโลครับ
จะยกเสาเอกเสาโท อ่าเสาเอกเสาโทท่านผู้ชมจังรอชมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม ซุ้มประตูวัดนะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากทำบุญน้ำปูกะ ปูบ่ลงเบอร์ปูว่าให้ติดต่อบ่าวเฒ่ามาได้ <laughs> add ไลน์ศูนย์ หก สาม สอง สี่ แปด เก้า หก เก้า ห้านะครับใครอยากร่วมทำบุญน้ำปูซุ้มประตูวัดนะครับเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันครับ กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
จ้ะเจริญพรจ้ะ
ร่วมทำบุญน้ำปู
ค่ะสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุปู
อ่าไหว
งานบุญบ่ได้มากพี่น้องว่าจะแวะเข้ามาสอยดาวน้ำปูวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาผ่านอยู่ครับท่านผู้ชม อ่าคนหลายบ่มีบางจอดรถ <laughs> นะครับเอางวดที่ผ่านมานี่เนาะปู
แดดก็ฮ้อน อืม
เห็นไหมครับพี่น้อง
เอาสูตรเก่าเนี่ยแหละ
วิ่งบนวิ่งหนึ่งนะครับผม
<laughs>
โอ้วิ่งหนึ่ง นะครับ
มันจะ
ปูเน้นให้สองคู
อืม
นะครับผม
<laughs>
ศูนย์สองกับแปดหนึ่ง นะครับมาแปดหนึ่งตรงๆตามฉายา ปูตัดเห็นไหมครับ
ตัดตัวไหนออกตัวนั้น
ตัดตัวไหนออกตัวนั้นแปดหนึ่งตรงๆชุดบนนะครับ วิ่งสองกับวิ่งหนึ่งกับสองนะครับ
อืม
เน้นให้สองคู่เท่านั้นวง นะครับชุดบนมาแปดหนึ่ง นะครับ ซุ้มประตูวัดนะครับจะจะยกเสาวันไหนเมื่อใดก็ปู
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามเมษายนพี่น้องเด้อสาธุบุญครับผู้ใดได้ร่วม
อืม
ทำบุญน้ำปูมานะครับสร้างซุ้มประตูวัด นะครับถ้าผู้ใดอยากจะร่วมบุญปูบ่ลงเบอร์บ่ปู
อืม
add ไลน์บ่าวเถามาเด้อพี่น้องเด้อศูนย์ หก สาม สอง สี่ แปด เก้า หก เก้าห้า
ย่านบ่ได้นอน
<laughs> อ่าปูปูจะบ่สะดวกรับสายพี่น้อง
<laughs> เดี๋ยว
add มา
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากได้ก็จะลงให้
กับ
อืม
อืม นะครับผม
เดี๋ยวจะลงให้ อืม
เอานะครับ
เดี๋ยวสิลงให้อยู่
อืมเอาเนาะพี่น้อง
สิเผื่ออยากร่วมบุญ
อ่านะครับปู
อืม อ่า สูตรง่ายๆสูตรเก่านี่แหละ
ครับ ครับ
ผู้ใดเป็นเจ้าของสูตรกับเบิ่งในเด้อ <laughs> สูตร YouTube แล้วเนี่ย
อ่าท่านผู้ชมเบิ่งสูตรไปน้ำกัน
อืม มีมีมีเขามีรุด
มีเขาไม่รู้นะปูนะ
เลขแต่ละสูตรมีเข้า
งวดที่แล้วแปดหนึ่งตรง
อืม แต่ละสูตรมีเข้ามีหลุดนะ มีเข้ามีหลุดแต่ละสูตรไม่คงที่ เขาใดก็หลุดได้ จับคู่
ๆครับ
จับคู่แล้ว
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวดับด้วยนี่เด้อ
เจ็ดดับงวดเนี่ย ปูว่าเจ็ดดับ
ตัวนี้จะ หมดก่อนเก้า บ่มาบน
ครับ
เก้าไม่มาบนแต่ไปล่าง
อืม
ไปล่าง
ค่ะ
อันนี้บ่มาบนแล้ว
อันนี้เจ็ดไม่มาบน
อืม
ครับปู
จับคู่
จับคู่ครับ ห้าศูนย์หก นะครับผม
ห้าเก้าหก
แปดห้า
หกแปดห้า ครับ
ตัดออก ตัดตัวนี้ออกคือเก่า
ครับ
ตัดห้าเก้าหกออก
เหมือน เหมือนกวางตั้งสี่แล้วบ่มา <laughs> จับคู่
ครับ
จับคู่สองตัว
โอ้หาศูนย์ออกแท้ละปูงวดนี่
อืม
หาศูนย์ศูนย์หก
มาแท้พอสุ่มประตูได้แล้ว
ครับพอสุ่มประตูแล้วนะปูเนาะ
<laughs> อืม
ครับหกแปด แปดห้า
เก้าหก
เก้าหก
เด่น
วิ่งตัวได้ปู
เด่นศูนย์กับห้า
บนวิ่ง ศูนย์กับห้าบ่ปู
อืมเดี๋ยวเบิ่งอีกสูตรหนึ่งกันมันจะมันจะได้ตัวไหน
ครับ
เบิ่งหลายๆสูตรใส่กันเลขวิ่ง
ห้าศูนย์หกนะปูเนาะ
อืม
แล้วก็ห้าเก้าหก แล้วก็หกแปดห้า
อืม เบิ่งเลขวิ่งกัน
ครับปูจับคู่ก็จะมี ห้าศูนย์ มีศูนย์หก ห้าศูนย์
อ่าเบิ่งเลขวิ่ง
ศูนย์หก หกแปด แปดห้า เก้าหก ครับอันนี้ชุดบนนะท่านผู้ชมเด้อ นะครับ
อืม
ปูตัดหาเก้าหกบ่ปู
อืม
ตัดตัวไหนออกตัวนั้นแหละพี่น้อง
วิ่ง
เด่นที่ห้าบ่ปู
อืม
ครับเด่นที่ห้ารองศูนย์
เด่นที่ห้า
จับคู่เด่นคู่ไหนปู
ฮะ
ห้าศูนย์ศูนย์หกหกแปด แปดห้าเก้าหก วงกลมที่
วงกลมสองคู่
ครับ สาธุออกตัวนี้ได้ไหมเนาะ
อืม
ห้าศูนย์กับแปดห้า
ห้าศูนย์กับแปดห้าตัดตัวไหนปู
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเลขบ่มานำกันก่อน
ครับ
อย่าฟาวนั่นเด้อ <laughs> อืม ตัดเก้าหกอันนี้ออกละ
ตัดเก้าหกโอ้พี่น้อง
ตัดเก้าหก
ตัดตัวไหนออกตัวนั้นนี่ปู
อืมเผลอบ่ได้
เผลอบ่ได้
เพราะเลขออกบ่ได้ทุกตัว
<laughs> ครับเอาชุดล่างในปูป่ะเนี่ย
ชุดล่างยังบ่ได้คำนวณเลย
ครับ
อืม
ชุดบนแม่นชุดบนแม่นก็เอาละเอาบนไปก่อนนะปูเนาะ
เอาบนชุดบน
ขอบนได้พี่น้องชุดล่างปูว่าวันนี้เพิ่งวันที่สองนะครับท่านผู้ชมเอาปูจะลงเบอร์ปูอยู่ป่ะ อ่ะครับท่านผู้ชมถ้าผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สร้างซุ้มประตูวัดนะครับอ่าบุญใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนะครับโทรหาปู ท่านผู้ใดอยากติดต่อปูโดยตรงปูจะได้รับได้นอนบ่เนาะบัดนี้
ยังว่า อย่าโทรมากวนอะไรเด้อ
อ่านะครับจะขันบ่มีหยังจะโทรมากวนปูเด้อพี่น้องเด้อโทรมาเฉพาะผู้ที่อยากใจ ร่วมสร้างประตูโขงประตูวัดพี่น้องเออ ได้อพี่น้องเด้อถ้าบ่มีหยังจะโทรหาปูปู
<laughs> ถ้าลงเบอร์แล้วบ่ได้นอนครับ
เออ อาจารย์สายตัดนี่แหละเอาท่านผู้ชมนี่ นะครับแต่ว่าถ้าบ่มีหยังจะโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ ปู <laughs> นี่ครับเบอร์ปูท่านผู้ชม นะครับผู้ใดที่อยากเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับซุ้มประตูวัดนะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากผ่านทั้งปูนะครับโทรหาปูใดผู้ใดอยากฝากฝากมาทั้งบ่าวเฒ่าก็ติดต่อบ่าวเฒ่ามาได้เพราะว่าเฒ่าก็นำมาถวายปูนะครับ ถึงปู นะครับพี่น้อง เอานะครับเบอร์ปูก็ตามนี้นะพี่น้องเด้อ ย้ำว่าถ้าบ่มีหยังจะโทรมาเด้อพี่น้องเด้อปูว่านะครับเอาผู้ที่จะทำบุญนะครับเนาะ สายบุญเอาพี่น้องงวดที่ผ่านมาแคปหน้าจอ เดี๋ยว
สูตรเก่านี่แหละ
นะครับ เห็นไหมครับเอาปู
เปลี่ยนไปแล้ว
อันนี้ปูอันนี้ก็ได้ครับผม นะครับ เอา หาศูนย์นะปูเด้อนะครับซุ่มประตูก็จะได้นั่น
อืม
อ่า เบ้าเท่าแต่ฟันได้คักหาศูนย์นี่ก็ได้
เนี่ย
เออ ได้ทำบุญน้ำ
<laughs> อ่า
อันนี้ก็ทำบุญน้ำปูเลยล่ะครับผม
อืม
งวดที่ผ่านมาเห็นว่าแปดหนึ่งนะครับ
อืม
ชุดล่างยังไม่ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับปูว่าเอาชุดบนไปก่อน
ชุดล่างรอก่อน
อ่ารอก่อนวิ่งบนศูนย์กับห้า นะครับผมสามตัวห้าศูนย์หก ห้าเก้าห้าหกแปดห้า นะครับปูตัด ปูตัดห้าเก้าหกด้วยพี่น้อง
อืม
<laughs> สองตัวห้าศูนย์ศูนย์หกหกแปดแปดห้าเก้าหก เน้นให้สองคู่ ห้าศูนย์กับแปดห้านะครับงวดที่แล้วมาแปดหนึ่งตรงๆเห็นป่ะท่านผู้ชมมาตัววงด้วย นะครับปูตัดเก้าหกนี่สำคัญพี่น้องสังเกตดีๆตัวตัดเนี่ย นะครับอย่าถิ่มเด้อพี่น้องเด้อติดไว้รถตัวตัวตัดปูเนี่ย ตัดตัวไหนมาตัวนั้นเด้อพี่น้องนะครับผมแคปหน้าจอนะครับผมอันนี้อันนี้เอาเอานี่นะครับเอานี่ นะครับย้ำนะครับอันนี้คือเบอร์ปู่อาจารย์สายตัด นะครับ ถ้าโทรมาผมมีอย่างจะโทรมาหาปูได้อพี่น้องเด้อปูว่าอันนี้ สำหรับฝากบอกบุญนะครับเนาะซุ้มประตูวัดนะครับจะยกเสาวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ได้อพี่น้องเด้อนะครับสาธุบุญกับ เอฟ ซี ที่ได้ฝากมาร่วมร่วมเป็นเจ้าภาพน้ำปูมาแล้วนะครับบ่าวเฒ่ากระถวายปูไปแล้วนะครับจะยกเสาวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมเอาแคปหน้าจอกราบขอบคุณขอบคุณปูครับผม
อ่ะเฮงๆรวยๆ
สาธุครับ
สาธุค่ะปู่
พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
พอกัน